ค่ะมื้อนี้ปู่จะฟันธงเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ อันนี้ก็เทียบยังไม่รับการสาย
เชือกเส้นใหม่บ่ปู่
ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โต้น อืม
มีเชือกส่งมาใหม่กำลังโทรอยู่กราบนมัสการเนาะค่ะ เอฟ ซี สงสัยเก้าศูนย์เจ็ดมาจังใดวะสันเก้าศูนย์เจ็ด
อืม
ไปเฮ็ดทางใดปู่เก้าศูนย์เจ็ดนี่
เก้าศูนย์เจ็ดก็สิมัดมันก็ตีมาจากเทียบกันหลายเทียบกันละ
ที่เฮาเอามือนั่นบ่
อืมมันก็ตีคนบางเทีว่ามันซื้อบ่ได้
อ
คนอาจืจะซื้อบ่ได้บางเทีคนซื้อบ่ได้ก็เลยว่ามันมันอั้นบ่เด้หกสามศูนย์น่ะ
ม อืม
เขาเลยว่าเขาเลยเขาเลยเขาเลยตีตีเลขเก้าศูนย์เจ็ดเนี่ยเป็นเลขอันเป็นเลขคือเลขสองมาให้ ครับอืม
อืม มือมือนี้มือสรุป
อืม
ปู่เขียนให้ตัวใดแขนแขนปู่
สรุป อืมสรุปแล้ว
ทำวันไหนครับปู่
มื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดเลยพอเลย
โอ้วันนี้คือ
ทำมันเลย
โอ้ถึง
ทำมาขึ้นสรุปแล้วมาขึ้นแล้วได้แล้วแต่ว่ามื้อนี้ก็สิว่ามันก็เฮ็ดอีกปึ๊บมันสิขึ้นคำบอกบ่
อืม
ครับ
เฮ็ดอีกปึ๊บก็เป็นอีกก็แม่นน่ะแต่ก็เท่าเลยพุ่นนี่
อืม ปู่เขียนลงให้แน่ค่ะว่ามื้อมื้อคืนได้ตัวใด
ที่ทำมานี่ ที่ทำมานี่มันตลอดมาเลยน่ะอันหกศูนย์เก้าศูนย์เนี่ยอันมันอยู่น่ะ
หกศูนย์
ตั้งแต่หกสามศูนย์เก้าเก้าสามศูนย์หกสามศูนย์เนี่ยวนมาตลอดมันก็คือกันเบิดตลอดบัดนี้โยมก็มาถามคนมาถามหลายเลย
โอ
ก็แปลบาง้ทีอะไรมาเฮ็ดอีกตลอดเนี่ยก็เป็นอีกเก่าเนี่ยมาเป็นอื่นมาไกลเนี่ย
ครับ
หกสามศูนย์เก้าสามศูนย์
ก็เป็นตัวเดียวน่ะมาทิมศูนย์หกศูนย์นี่ก็ว่าเจ็ดศูนย์เก้าน่ะ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์
หกกับเก้าตัวกันหรอกเขาตีกับหัวกับหางกันซื้อ อืม แต่เราเห็นแล้วดูแล้วอืม
ปูสีฟันธงบ่ค่ะบัดนี้
อืมพันธงแล้วนั่นน่ะ
อื
อืม
ม
ฟันธงตัวนี้
อืม
เขียนเขียนตัวนี้ว่าซั่น
อืมเอาสองตัวล่าง
แต่ว่า
สอง
มองไม่เห็นเลย
โอ้
ตัวล่าง
ครับปู่
ชัดเจนเลยค่ะบัดนี้
สองตัวล่างนะเนี่ยสองล่างคือสองศูนย์ ศูนย์สอง
อันนี้คือฟันธง
อืม
แต่วันนี้จะปู่จะทำคือว่าจะย้ำว่ามันจะเหมือนตัวนี้ไหม
แม่นแม่นทำแล้วทำทำแล้วทำแล้วไม่ใช่ว่ามันยังใหญ่หลายตัวเด้
ครับ
นั่นแหละ
มือนี้เป็นมือฟันธงเลย
ฟันธง
ไปบุรีรัมย์ก็ไปเฮ็ดเอาได้ตัวนี้บ่ปู่
อืม อืมฟันธงนี่นะฟันธง ฟันธง
ฟันธง
อืม
โอ้
โอ้
ตัวฟันธงเลย โอ
โอ้ปูเขียน้ให้เองเลยนะครับผมฟันธง
อืมฟันธง อืมห้ามถามบ่อย
นะ
ห้ามถามบ่อย
อ
รับสายนี่โทรศัพท์นี่ไม่เลย
ื ม
ชุดฟันธงใช่ไหมครับปู่
ตรงไปแล้ว ที่สองกับสามสามกับสามอยู่นี่เบิดละ
อืม
ไอ้เนี่ยที่ว่าแยกให้นี่คือแยกให้แล้วนี่ แยกให้มันก็ต้องแยกกับมันแยกกับมักหลายกับเท่านั้นนะ
โอ้
อืม
เก้าหกศูนย์เนี่ยเหรอครับ
อ่าแม่น เพราะว่าตัวแรกมันไม่ได้แล้วล่ะมันคนที่กำลังซื้อก็ไม่ได้หรอก ถ้าถ้าคนแรกซื้อตัวก่อนซื้อไปแล้วนะโอเค
ครับ
อ่าได้ มา
อืม
กินกินกันเอาจุดฟันธงปูเด้อนี่
ก็คือวันนี้จะเป็นชุดฟันธงเนาะปู่เนาะ
เบิ่งกล้องไว้แล้วก็ไปใส่แต่ปูนได้บ่เนี่ยมันแม่นบ่บัดนี้
มันจะเป็นตัวเดียวกันบ่
ครับ
อ่า ที่ถ้า
เบิ่งตัวนี้แล้วก็
คนทำเขาทำมานี่ มันทำหลายเมื่อยเมื่อยไว้เฮาเห็นจักว่ามันเป็นตัวใดฮู้จักอยู่
ค่ะ โอ้ปูเฮ็ดมาหลายมื้อแล้ว
อืม
เฮ็ดจนเมื่อยเลยบ่ปู
เที่ยงคืนพุ่นเด้เฮาค่อยนอนนอนเด้
อ๋อ
เฮาเฮ็ดเที่ยงคืนมันเฮ็ดที่ที่ทุ่มนึงนี่เด้เที่ยงคืนมันเฮ็ดนี่ เฮ็ดบ่ขึ้นลมแฮงมันหนาวหนาวมันนี่เที่ยงคืนมัน
ว้าย
ข้อยไปอยู่มุมใดข้อยจั่งสิเห็น
ลมพัด
ลูกเป็นตาย้านเด้อปู
ลมพัดลมสาดมามันถึงลมแฮงอย่างนี้นี่ เป็นที่เก่าน่ะที่เบิ่งหลักฐานก็มีอยู่
อืม เดี๋ยวเด้อค่ะ
อ่าผู้ใดถือคนนี้ก็จวด
ย้ำอีกแน่ปูตัวใดน่ะ
เอามาให้รถล่ะ
ตัวใดน่ะปูน่ะ
ให้ถือสามตัวมาได้รถบ่ขี่มารถ
ขี่มาโหลด
เออมาสั่งอันนี้ซอยแน่อ่า
ชุดชุดฟันธงนี่ตัวไหนครับปู่ครับ
อืม
ฟันธงเนี่ยครับผม
เก้าหกศูนย์บ่เนี่ย
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์แล้วแล้วไอ้ตัวเก่าๆที่ผ่านมาล่ะครับปู่
เก้า ตัวตัว ก็ก็นั่นแหละตัวแรกกับตัวสุดท้าย
ตัวแรกกับตัวสุดท้าย
ตัวแรกคือเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
หกหกสามศูนย์หกสามศูนย์
หกสามศูนย์อันนี้คือตัวสุดท้ายคือเก้าหกศูนย์
นี่หกศูนย์
คือไม่เปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมครับปู่
มามาเปลี่ยนแปลง
เอาใครดูคลิปนี้
ถึงฟ้าห้องฟ้าห่มก็คือตัวนี้ก็แหละนอกจากไปบอกเองเด้อ
นะครับ
ห้องให้เราเปลี่ยนดอก
ห้องให้ก็บ่เปลี่ยนเนาะปูเนาะโอ้ยรับใจ
ครับ
บางบางโอ้ยหักกันเนาะ
อีกแล้ว
อ่าฟันธงไปแล้วออกไปแล้วนำหน้าไปแล้วหก
ฮะ อืม
เก้าศูนย์ เก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
อืมซื้อเลย
อันนี้ได้ปูป่ะนี่
มันจะอั้นเด้
เก้าสามศูนย์
ถึงได้แล้ว
ตัวไหนครับ
ผู้ใดด้อยเนาะ
อืม
อ้าวมาถามเราก็จะไปซื้อหลายๆตัวซื้อตัวเดียวไปเลยมันจะซื้อหลายตัวมันก็หลายตัวจะได้หลายตัวความถูกเราต้องซื้อมากๆเลยนะซื้อตัวละพันนั่นน่ะมันจะรวย หกนี่แต่หกเลย หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม
อ้าวตัวใด ยึดกับยึดยึดให้ผู้เด้อ ยึดเนาะ ยึดมา จุดมันคือศูนย์นะ
หกเก้าศูนย์คือเก่า
เห็นไหม
หกเก้าศูนย์นะครับปู่
นี่ตัวนี้
ตัวเก่า
ตัวเก่าเนาะหกเก้าศูนย์ ตัวเก่าหกเก้าศูนย์เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับผม
เอามือเบิ้ง เบิ้งหยิบปิดพาพาพาเอา เห็ดตัวนี้เขียว
ครับ
มันจะมันออกก่อน
ชัดเลยนะครับผมหกเก้าศูนย์ครับ
ตัวเก้า
เอาบัดนี้ เอา บัดนี้พักพักเบิ้งบัดนี้ ว่ามันมันบ่ เท้าน้ำเท่ากัน สิออกบ่เขาบ่เป็นตัวเก่าบ่
อันนี้คือเป็นชุดย้ำนะครับทำพิธีย้ำนะฮะ
ว่าบ่คือเฮ็ดมึงเฮ็ดเอาแท้อ้าวบอกมึงปูมาดูบัดนี้ มึงโปมมึงศูนย์บัด ศูนย์มึงดู คันจอดนี่ถือว่าเป็นศูนย์เลย
อืม
อืม
คันจอดนี่นะถ้าเป็นศูนย์นะ แต่ถ้าบ่จอดถ้าบ่จอดก็เป็นหกเก้า ถ้าจอดก็เป็นศูนย์ นะ พูดตายไปเด้อบอกเขาเด้อหาศูนย์ตัวนะ เดี๋ยวมันขยับจะศูนย์ตัว นี่ว่าศูนย์ตัวเฮ็ดเอาอีกอย่าง
แม่นเป็นศูนย์เลย
ศูนย์บ่
ศูนย์
เป็นว่าเช่นเบิดเป็นเด้อเขาเศร้าเฮ็ด
ศูนย์ตัวเบอเริ่มเลย
ดับไปแล้วครับ
อ่ะดับแล้วก็สุดแล้วพอแล้ว
อืม ดับคือปูบอกอีหลีเลย
อ๋อ
อืม
อันนี้คือของแท้
อืมดับแล้วอืมอืม
ของแท้ ตัวเดิมไม่ปู่
อืมในเดิมศูนย์ นี่หก เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์ตัวเดิม
มันไม่คนดูเป็นสองก็ได้สองศูนย์ก็ได้
อื
เก้า
ม
อืม
หรือใครดูเป็นเจ็ดศูนย์ก็ได้แล้วแต่ เมื่อคนดู
แล้วแต่คนดูนะครับผม
มันมีตัวไหนบ้างครับปู่ครับ
ก็นี่แหละตัวเดียวเก้าหกศูนย์นี่แหละ
เก้าหกศูนย์
หกศูนย์เก้านี่แหละ สองศูนย์นี่นี่ไม่สองก็ได้
สองศูนย์หกสองใช่ไหมปู่
ถ้าคนเลขล่างสองตัวก็หัวตีเลขสองกับเลขศูนย์ก็ตัวเดียวกันแหละเจ็ดศูนย์กับสองศูนย์น่ะนะ
ครับ
สองกับเจ็ดตัวเดียวกัน
อื
อืมเขียนให้เขาหน่อยใครไม่เข้าใจนี่หกศูนย์นี่
ม ครับ ก็คือเก้าหกศูนย์ใช่ไหมครับปู่
เก้าหกศูนย์สองตัวเป็นสองศูนย์ตัวมาก ตัวเดียว เจ็ดศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ล่าง หก เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์อันนี้คือฟันธงเลยใช่ไหมครับปู่
ฟันธง
อันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหม
บออืมท่านนอนหมดหลับนอน
โอ้อดหลับอดนอนเก้าหกศูนย์ หกสอง แล้วเจ็ดศูนย์มีด้วยเหรอครับ
แต่คนแต่คนอื่นเขาดูก็เป็น
โอ้เผื่อคนดูไม่เป็น
อืมนี่เขาด้วย กัน
ก็คือฟันฟันเลยคือเก้าหกศูนย์ นี่นะครับอันนี้คือชุดฟันนะครับวันนี้ แต่ปู่ฟันให้แล้วนะครับคือเก้าหกศูนย์เนาะ ก็เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ เอฟ ซี ก็ดูขันน้ำมนต์ปู่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะจบไลฟ์สดไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เนาะค่ะ เป็นแนวทางชมเพื่อความบันเทิง มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเนาะค่ะเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม